หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา3คนนะครับเป็นประจำในรายการตะลุยเรื่องเด็ด
ตะลุยเรื่อง
แล้ววันนี้เรื่องราวเด็ดๆที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับเป็นเรื่องราวกับ
ครับ
นักแสดงท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในวงการมานานมาก
อืม
แต่ว่าก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้กำ
โห
กับหนังเรื่องแรก
เหรอคะ
นะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับดังตั้งแต่ยังไม่เข้าฉายเลย
จริงหรือเปล่า
โอ้โหต้องขอโหฮาโหหิ้วฮือฮาทุกคนฮือฮาโหหิ้วเห็นเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยโอ้โห
เยอะไปป่ะเนี่ย
ด้วยเหรอ
เนอะ
ก็คือฮาก็จบแล้วไง
รู้สึกคุณ
มันเรื่องแรกดังดังเนี่ยยังไม่ฉาย
คนก็เข้าใจแล้วไง
ไปมีเอี่ยวอะไรกับเขาหรือเปล่าคุณเชียร์มากเลยนะเนี่ย
อ๋อกูอยากให้มันได้ตังค์ได้ตังค์อ่ะ
อ๋อ
ได้ตังค์อ่ะ
เดี๋ยวคุณก็ได้ตายตรงนี้เดี๋ยวก่อน บิดไปบิดมาเหลือเกินคุณเนี่ย
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะที่อาเดอดอกสะเดาวของเราเนี่ยนะคะเป็นผู้กำกับเรื่องแรกเลยเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลกเป็นนักแสดง
ครับ
อืม
เป็นมานานแล้วนะคะแต่ว่านี่ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่นั่งเก้าอี้ผู้กำกับ
ครับ อืม
ภาพยนตร์เลย
ก็บอกได้เลยว่ารับประกันความฮาแน่นอนต้องมีแต่ความสนุกสนานเก็บ
ใช่
อืม
เกี่ยวประสบการณ์มาเยอะแล้วตอนนี้มาทำหนัง
ใช่
อืม
เองแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นุ้ยครับเมื่อไหร่เลยครับ
นะครับ ก็อาจจะมีนะเพราะว่าผมก็เขียนสคริปต์เรื่องเอาไว้แล้ว
อุ้ย
นะครับอาจจะมีเหมือนกันก็ไปเชิญคุณวิลลี่แมคอินทอชมาเป็นพระเอกให้
โอ
โอ้โห
แล้วก็
้
รู้
จะไปเอาคุณแอนดิวเนี่ยมาเป็นตัวโกง
รู้
โอ้ย
นะฮะตัวโกงดาวร้ายเลย
ค่ะ นางเอกนะคะเอก
นางเอกนี่ก็จะเอาภรรยาผมเล่นเอง
โอ้โห
นะครับ
เนี่ยมีพระเอกนางเอกก็อยู่ตรงนี้ทั้งคู่เลย
น้องเบน นี่ต้องรับเชิญพี่ทั้งหน่อยนะเพราะว่าเป็นดาวร้ายไปแล้วกันนะปรับเป็นนางร้ายไปแล้วกันเล่นนางเอกไปเยอะแล้วเป็นนางร้ายบ้าง
ก็ได้
ชื่
เรื่องอะไรคะ
อเรื่องก็ตามล่าอีหน้าดำ
เดี๋ยว ตกลงที่ตามล่านี่นางเอกหรือตัวร้ายคะ
ตามล่านางเอกฮะ
อ๋อตัว
นางเอกน่าจะดำ
แสดงว่าตัวร้ายก็ขาวกว่า
หรือจะไปเปลี่ยนเป็นนางเอกเบนจะไปเป็นนางเอกไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อยากเล่นเป็นตัวร้ายดีกว่า
อ้าวเรื่องหนังพักไปก่อน
ครับ
ค่ะ
เรื่องกวนดีกว่า
โอ้โหนี่พูดถึงกวนป่วนกวนเมืองของผมนะครับไปไหนตอนไหนก็แล้วแต่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องนี่ติดอกติดใจขำกักกักรักยิ้มโบกัน
โอ้โหแล้วคราวนี้ไปไหน
ไปถึงจังหวัดนี่นครปฐมเลยครับ
เราสามคนคือกวนป่วนกวนเมืองวันนี้เรามาที่ไหนคุณตี
มาที่จังหวัดนครปฐมตอนนี้เรายืนอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์
ที่จังหวัดนครปฐมเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เอ๊ะวันนี้คุณต่ายกับผมเนี่ยแขนหักกันเรื่องอะไรอ่ะ
แขนหักอันนี้มันเป็นแผนของพวกเราครับเพราะว่าเราจะมาป่วนไอ้แขนหักนี่แหละครับ
ครับจะมาหาคนใจดีครับเปิดน้ำขวดนี้ให้เรากินซะหน่อย
ไม่เอาอย่ามาป่วนกันเองเดี๋ยวเราไปป่วนคนอื่นกันดีกว่า
ทางนู้นดีกว่า
เอาละครับกวนป่วนก็แกล้งฟอร์มทำเป็นแขนเจ็บแล้ววานให้คุณลุงท่านนี้มาเปิดขวดน้ำให้ คุณลุงแกก็มีน้ำใจรีบจำอ้าวมาช่วยเปิดให้เลยครับ
เมื่อวานรถคว่ำนะครับรถสามล้อติดสามล้อแล้วคว่ำ ครับ เอ๊ะ เหมือนกันเลยที่เขากินได้นะครับ เอาไหมครับ เดี๋ยวคุณลุงครับไม่
โอ้ยถึงกับกัดฟันเลยครับแต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกครับ
เดี๋ยวครับผมดูนะครับ
อ้าวนั่นมีการยืมมีดคุณป้ามาเปิดให้ด้วย
คุณลุงครับ เดี๋ยวครับคุณลุงเปิดไม่ออกหรอครับ
มันมาโดนไอ้ฝาบนแล้วมั้งแน่
ไม่ใช่ครับคือผมเนี่ยติดกาวตาช้างไว้เองครับอันนี้
โถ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 คุณลุงครับก็กวนป่วนเขาติดกาวเอาไว้แน่นหนาต่อให้เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกหรอกครับ
โอ้ฟันคุณลุงมีกี่ซี่คะเนี่ยโอ้โหไม่เคยมีฟันได้ยาวอุตส่าห์นะลุงยีฟันฮะยีฟันนะ
เจ๊
คราวนี้กวนป่วนก็แกล้งฟอร์มกินยาแล้วให้ป้าๆกลุ่มนี้ช่วยเปิดน้ำให้ดื่ม ลองดูสิครับว่าป้าๆเขาจะทำยังไง
ขายอะไรเนี่ย
น้ำผลิตป่ะน้ำผลิตขายไหม
เฮ้ยเอาน้ำมากินยา
โอ้ขนาดน้ำยังเปิดยากเลย
อ้าว แรงๆเปิดแรง
กินยาก่อนแล้วมันจะได้หายไวๆอักเสบอ่ะเอา
เฮ้ยน้ำยังเปิดยากเลยเนี่ย
เปิดแล้วเปิด
ไม่ออก
เอา ยาแล้ว
เก็บ
ไม่ออกเดี๋ยวของฉันดีกว่า
แม่ป้าแกก็มีน้ำใจครับเห็นว่าเปิดไม่ออกเลยอาสาเข้าไปหยิบน้ำขวดใหม่มาให้แต่กวนป่วนก็ยังดื้อไม่เอาครับ
อันนี้มันต้องกินคู่กันมากินกับน้ำเกลือเป็นน้ำเกลือข้างใน
กินน้ำเกลือกินน้ำไม่ได้
มีมีดเปล่าอ่ะ
มีดดิ
มีดมีเปล่าตายค่ะ
อุ้ยมีคนบอกด้วย
อ้าวป้าเล่นเอาความลับมาบอกอย่างนี้กวนป่วนก็แย่สิครับคุณป้า มาดูรายต่อไปกันบ้างคราวนี้แกล้งทำเป็นถามทางก่อนครับ
วนไป รถเอารถผมจอดด้านนี้ วนไปนี่ใช่ไหมพี่ข้ามสะพานใช่ไหมฮะ
ไปจอด
สุดยอดเลย พี่แกล้งผมมาดิ
เอาพี่เอาน้ำให้หน่อยดิพี่เปิดให้หน่อย
ทำไมเขาเปิดไม่ได้
เปิดเลยพี่เปิดบิดหน่อยดิ
ขอบคุณนะ
บิดหน่อยเรากินยาเนี่ยเรากินน้ำ
ไม่ใช่มันมีกาว
เอ้ารู้ด้วยครับว่าเราติดกาวเอาไว้
กาวที่ผมทากาวตัดทางเอาไว้มันมีกาว
เราไปแกล้งพี่เขาทำไมเล่า
รายต่อไปเรามาดูสาวๆกันบ้างสองคนนี้กำลังขมีขมันช่วยกันเปิดขวดเราต้องช่วยกันนะเธอ
นี่เห็นไหมไม่มีแรงนี่ต้องคนนี้เห็นไหมมาเปิดเองเปิดเอง ฮะ อะไรนะ ไก่กาตาช้าง เฮ้ยจริงเหรอ อ้าวซื้อมาจากร้านตรงนี้ น้าเปิดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แต่ยังไม่พอกวนป่วนยังแกล้งให้ลุงคนนี้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยมาร่วมแจมด้วยครับ
เปิดไม่ออกเหรอ ทำไมอ่ะ ไหน เปิด
ลุงแกก็พยายามแงะสุดฤทธิ์
กินยาครับกินยาเพราะว่า
เอ้าแงะเข้าไปลุงสู้สู้
ออกไหมครับ แล้วทางนี้เปิดไม่ออกสองคนก็จะเปิดไม่ออกเลยแต่พี่จะเปิดออกครับ อ๋อเปิดไม่ออกแต่หวยออกแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ อ๋อหวยออกแล้วหวยออกแล้ว น้ำเปิดไม่ออกแต่หวยออกแล้ว ออกครับพี่
พ่อหนุ่มคนนี้ก็ใจดีอยากจะช่วยครับ
ตอนนี้ก็คือต้องกินยาแก้ปวดไว้ก่อน พี่จะไปไหนฮะ อ๋อไปที่องค์พระนี่เหรอครับอ๋อผมก็มาจากทางนั้นนะฮะรถจอดอยู่ตรงนั้นมาเที่ยวแล้วก็ ออกไหมพี่ พี่ลองบิดแรงๆผมมือไม่งั้นก็บิดออก เนี่ยซื้อน้ำจากตรงนี้มาซื้อจากตรงนี้
แต่เมื่อรู้ว่ากำลังโดนป่วนก็ออกอาการแบบนี้แหละครับ
พี่ นี่ครับเรา กวนป่วนกวนเมืองครับพี่เห็นไหมครับพี่ เห็นไหมบอกแล้วไม่เคยผิดหวัง ต้องขอโทษก่อนนะครับขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ก็ไปแกล้งเขาดูเป็นเราเราก็เปิดอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
ไอ้ฝาน้ำนั่นน่ะ
คนเขามีน้ำใจอย่างนี้เขาเรียกว่าคนไทยมีน้ำใจ
เนาะก็ไปแกล้งเขาอีกก็เอาสนุกสนาน
ต้องโดนอีโต้ซะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุยเรื่องเด็ด